นะครับ กลับมาพบกับช่อง Party PeeTan และวันนี้เราอยู่กับเกม Mini Motorway ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่อีกเมืองเดียวเท่านั้นก็จะหมดแล้ว เราจะไปลุยเมืองสุดท้ายกันเลย โดยที่เราเท่าที่ดูก็คือมีรางรถไฟและมีแม่น้ำตัดตรงกลาง น่าสนใจ หลังจากที่เราไม่เห็นรถไฟมาซะนาน อันนี้ยังง่ายๆอยู่ยังง่ายๆอยู่ ไม่มีอะไร ผมแค่อยากลองดูว่าถ้าผมหันขึ้นไปข้างบน อย่างนี้ ไม่ได้ ต้องเป็นอย่างนี้เนาะ เปลืองถนนกว่าเดิมอีก <chuckles> อยู่ๆก็เข้าทางให้เลย โอเค เอาแบบนี้ก็ได้ ก็ไม่ได้ตั้งใจให้มัน ต่อรวมกันอย่างนี้หรอกนะ เป็นแม่น้ำ ไม่ใช่แม่น้ำ ทะเลสาบ แม่น้ำต้องเป็นเส้นตรงใหญ่ๆ ออกทะเล ส่วนทะเลสาบคือทะเลที่โดนขัง เดี๋ยวจะ เขา ให้เราไปไกลเหมือนกันนะ สะพานมาเพิ่มไว้ก่อน มีแม่น้ำคั่นกลางขนาดนี้ เจอสะพานไม่เก็บสะพานได้อย่างไร ยังไงก็ขอสะพานเยอะๆไว้ก่อนเลยได้ไหม ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้แหละ จะได้แบบ แยกทางกับ สีเขียวนิดนึง ชอบสีเขียวนี้มากเลย มันดูแล้วสบายตาดีครับคุณผู้ชม โอ้ สีส้มบ้านก็เยอะไปนะ แถมไกลด้วย เอาถนนหรือไฟเขียวไฟแดงถนน เล่นมา 10 พาร์ทกว่าแล้ว ผมยังไม่เคยเห็นเลยว่า ไฟเขียวไฟแดงมีประโยชน์ตรงไหน นี้ ไม่ค่อยดี รอก่อนนะ รอให้ผมได้สะพานใหม่ก่อน จะแยกทาง เดี๋ยวผมก็ไปร่วมกับสีแดงเลย แต่มันจะอ้อมไปหรือเปล่า อ๋อ มอเตอร์เวย์มา ขอดูก่อน มอเตอร์เวย์ ขอดูก่อน บ้านสีสม บ้านสีส้ม บ้านสีสม บ้านสีส้มก็เพิ่มเหมือนกัน นะ หาเรื่องลำบาก จะเอาให้ได้ ก็อุตส่าห์อ้อมแล้ว ถ้าเราจะเอาให้ได้อะเรารั้นน่ะ เอาถนนมาเพิ่ม ติดไฟเขียวไฟแดงไม่ใช่ ติดรถไฟทีเดียวรถติดเพียบ พอผมอ้อม ได้นิดๆหน่อยๆก็ เอาปัญหาใหม่มาให้ผมอีก โอ้อันนี้ก็ไกลเกินนะ ก็คือข้ามเกาะในเกาะอีกทีนึงอ่ะ ข้ามไปไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ทุกอย่างก็ราบรื่นไปได้ด้วยดี เราก็ยังอุตส่าห์มารวมกันให้ได้ ไหนดูซิตอนนี้ ตรงนี้ก็แค่มี บ้านแดงมาเพิ่ม และเพิ่มอีก เอามอเตอร์เวย์มาเก็บไว้ก่อนครับคุณผู้ชม ตอนนี้ทุกอย่างราบรื่นไปได้ด้วยดี อุ้ยเยโย จะไม่ดีก็ตรงนี้นี่แหละครับ มีสีแดงที่ ไม่ค่อยทัน ไป โอ้ มีสีแดงใหม่ตรงนี้อีก เอาแล้ว สีแดงนั้นก็ไม่ค่อยทัน คือเราตอนนี้สีแดงออกจากบ้านทุกคันแล้วนะ แล้วผมควรจะทำยังไงล่ะ สุดท้ายก็ต้องกลับมาใช้มอเตอร์เวย์ทางไกล มาก่อน สีแดงใกล้ๆก็ไม่มีแล้วด้วย ขอความช่วยเหลือตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน สีเขียวด้วย บ้านสีเขียว สีแดงมอเตอร์เวย์ สีเขียวมาทางตรงแล้วกัน หวังว่าจะไม่ไปติดสีส้มจนเกินไป ขอตัดสักหน่อย ให้สองหลังสีเขียวนั้นไป เอาแค่จุดนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวตรงนี้มันจะไม่ทัน ถ้ามัวแต่ไปจุดอื่นด้วย มีอันนี้อยู่ ถ้าได้มอเตอร์เวย์ จะโยนไอ้นี่มา สะพานไม่พอ จุดสีส้มก็ไม่พอ สีส้มอีกแล้ว สีส้มเต็มไปหมดเลย คุณผู้ชม ตรงนี้รถติด สีส้มตรงนี้ไม่ทัน มอเตอร์เวย์สีส้มเหรอ ไม่ใช่ นี่มันวงเวียน สีเขียวก็มา ไม่ทันน่ะ ทำยังไงดีนะ มอเตอร์เวย์ก็หมดแล้ว อันนี้น่าช่วยได้ไหม แต่สีส้มตรงนี้ไม่ทัน เอ้าแล้ว รถสีส้ม2คันผมหาย คือ เมื่อกี้ผมมองแค่ว่า2คันนี้น่าจะไปช่วยตรงนี้แต่ผมน่าจะลืมคิดไปว่าถนนมันเชื่อมกันอยู่อ่ะ เขาน่าจะโดนลากไปที่อื่นต่อ ทำให้ตรงนี้ไม่ทันละ1รถไปติดตรงนี้อีก1สีฟ้าค่อนข้าง ลื่นในเกมนี้ แต่ว่าสีฟ้าเยอะเกินไปอ่ะ บ้านสีขาวก็ไกลเกิน โอเคเราไปต่อกับเกมที่2กันเลยนะครับ ไปตรงหน่อยสิ สะพานไม่ตรงให้ผมอ่ะ นี่ก็ได้เรื่อยๆ เพิ่งเริ่มอะเนาะ โอ้ห้างส้มมาไม่ยาก แต่ไกล ไกลไปเปล่าพี่ คุณพี่ก็ไกลเกิน อันนี้เข้าไปเลยก็ได้มั้ง หรือผมคุณกังวลเป็นอย่างนี้ โอ้ย เป็นอย่างนี้ดีกว่า อ่ะไปขอไปยูเทิร์นในบ้านเขาหน่อย ขอแวะเข้าบ้านชาวบ้านสักแป๊บหนึ่ง นะ ไกลไกลไกลเกิน ชอบขับอ้อมจังหวัดกันจริงๆเลย อันนี้คือ มาอย่างไกล เพื่อเข้าจุดพักรถเหรอ อันนี้ก็ ทะลุไปเลยก็ได้ก็น่าจะได้นะเพราะว่า รถมันไม่น่าติดถ้ารถไฟไม่มา จอดที่ชานชาลา อันนี้เข้าทางเดียวกันน่าจะได้ไม่มีปัญหาอะไร แค่ทางเข้าร่วมกันเฉยๆเอง เนี่ยอันนั้นก็จะติดแค่ติดรถไฟแป๊บเดียว สีฟ้าลงล่างขึ้นบนสีส้มก็ เข้าไปแวะแป๊บหน่อย แป๊บหน่อย เป็นถนนที่แยกสีกันให้ ไม่น่ามีปัญหาอะไรถ้าทำแบบนี้ แค่เปลืองถนนเฉยๆ เอาละเก็บมอเตอร์เวย์ไว้เป็น แคบจัง ไปทางไหนอ่ะไปทางไหนดีอ่ะ ตรงทะลุไปเลยก็ได้มั้ง นี่เขาแค่ต้องการบ้านเพิ่มไม่มีอะไร ลงข้างล่างถนนเราอยู่ข้างล่าง บ้านส้มนี้เก็บไว้ก่อนแต่ว่าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับ ก็ไปได้เลย ตามทางของเขา ก็อาจจะแค่ดูว่า จุดอื่นพร้อมไหมพอไหมสีส้มก็จะมีการติดรถไฟนิดหน่อย เอาสะพานมาเพิ่ม บ้านสีฟ้ามาโผล่ทำไมตรงนี้นี่ มีตั้งหลายที่ให้โผล่ไม่โผล่มาโผล่ตรงนี้ ตอนนี้ก็ราบรื่นดีครับ ทุกอย่างก็โอเค ไปได้ดี สีส้มต้องการบ้านเพิ่ม ไหม สีเขียวนี่ก็จะติด รถไฟนิดหน่อย เอา โอ้เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งขอสต็อปไว้ก่อน อันนี้ตัดไปเลย ต่อลงนี่เลย เขาจะได้เข้าห้างนี้ได้ ไปประเด็นคือรถ2คันเข้าจากบ้านไปหมดเลย อันนี้ดีนะฉัน ดีนะมีสะพานอยู่ ไม่มีสะพานงานเข้าเลยนะเนี่ย อ๋อแย่แย่แย่ ได้อยู่ได้อยู่ บ้านสีแดงมีเยอะขึ้น ก็โอเค อ่ะเก็บมอเตอร์เวย์ไว้ ดูนะครับว่าในรอบนี้ผมจะทำได้ถึง 1,000 หรือไม่ ตอนนี้ก็ราบรื่นไปได้ด้วยดี ต้องเวียนมาผมก็จะเอามาใส่แถวๆนี้ บ้านสีขาวมาอยู่อะไรตรงกลางเนี่ย มาแบบไม่ให้ซุ่มให้เสียง บ้านสีเขียวไปผสมสีขาว ยากจัง อันนี้ก็แค่บ้านต้องการบ้านสีฟ้าเพิ่ม ก็เพิ่มให้เรื่อยๆ มาดูกันว่า 3 หลังแล้ว เอ๊ะ แล้วก็ตัดตรงนี้ มาลงกับตรงนี้ได้ไหม น่าจะทำให้กลับบ้านได้เร็วขึ้นด้วย ก็จะซิกแซกนิดนึงนะ ตกใจหมดทำไมอยู่ขึ้นต่อไม่ได้ สะพาน สีแดงก็ยังไม่มีปัญหา อ่ะ สีส้มนี้มา แล้วยังไงดีนะ ช่วยหน่อยได้ไหม ระหว่างที่รอมอเตอร์เวย์ ตอนนี้บ้านสีส้มไม่ทันเหรอ ไม่ใช้อยู่หลังเดียว หลังนี้ไม่ได้ใช้ รถมา รถไฟมา โอ้โห เอาจุดอะไรขนาดนั้นนะพี่ นี่ก็ต้องใช้แดง นั่นก็ต้องใช้แดง โอ้ยแดงวิ่งไม่ทันอ่ะ จริงๆก็แดงมันมีบ้านว่างเยอะแหละ เยอะเกินไป ถึงพันไหม ไม่ถึงด้วย 900 900 อีกนิดนึงก็ 1,000 แล้ว โอ้ ยังพอเวลาได้อีก1เกมครับคุณผู้ชม ไหน อย่างน้อยก็ไม่ต้องข้ามแม่น้ำแล้ว ทุกทีเปิดมาก็ต้องข้ามแม่น้ำตลอดเลย แต่ก็อยู่ห่างไกลกันอยู่นะ ก็ไกลไปอะ เริ่มได้ดี เริ่มได้ดี ได้มาแล้ว1จุด เนี่ยแบบเนี้ยใกล้ๆ ขอบ้านสีส้มอีกหลังตรงนี้เลยได้ไหม แล้วก็แบบ เสร็จ ไม่ต้องยุ่งกับสถานีนี้อีกแล้ว บ้าน2หลังแล้วก็วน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  ผมว่าคงไม่ต้องการสีเขียวเพิ่มแล้วอะ ถ้าอยู่ใกล้ขนาดเนี้ย และรถไม่ติดอะ แป๊บเดียววนส่งวนส่ง เนี่ยพอได้อยู่ ระยะแค่เนี้ย ไม่ขอยุ่งกับบ้านตรงนี้แล้ว รถไม่ติด ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน มากลับบ้าน นี่ก็ อ้อมนิดนึง ผมลังเลอยู่เมื่อกี้ว่าจะขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่างดี เอาเป็นตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ย เข้าไปดิฟสักแป๊บหนึ่ง นี่ รถไฟมา นี่ก็ออกจากบ้าน ไม่ต้องไปอยู่ใกล้กันขนาดนั้นก็ได้ ที่จอดรถเยอะแยะ บ้านสีส้มเพิ่ม แต่ว่าสิ่งที่ต้องการเพิ่มมันคือแถวนี้ คิดอยู่ว่าถ้าอย่างเงี้ย ผมน่าจะย้ายไปข้างบน ไหม เลาะ เข้าไปสักนิดนึงคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เนาะ นิดนึงนิดๆหน่อยๆ บ้านสีฟ้าจะเยอะเกินความจำเป็นไปแล้วหรือเปล่า มันเยอะมากเลยนะเนี่ยบ้านสีฟ้าเนี่ย ครับ 5หลัง ก็แค่นี้แหละ ผมไม่รู้จะทำอะไรมากกว่านี้ ขอใช้ถนนร่วมนิดนึง ร่วมแค่นิดเดียวเท่านั้น อุ๊ย สีแดงมาเกี่ยวข้องด้วยซะแล้ว เข้าไปวิ่งกับเขาหน่อย โอ้ สีเขียว แต่สีเขียวอยู่นู่น คิดก่อน ไม่มีมอเตอร์เวย์ซะด้วย ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร สถานีรถไฟฟ้านี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร ไอ้สีแดง สีแดงตรงกลางนี้กลายเป็นว่า อยู่ในจุดที่ปิด อันนี้หนักกว่า เอ้า ได้มอเตอร์เวย์มาอีกอันหนึ่งเฉย เอามอเตอร์เวย์คืนมา มอเตอร์เวย์สีขาวเลย นี่ไว้ตรงนี้ก็ได้กลางๆหน่อย ให้เอาบ้านหลังนี้เข้าไปก่อนไม่ได้เหรอ แดงไม่มาเลยอ่ะ โอ้จุดอย่างเยอะเลยแดง แดงไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยอ่ะ โอ้เขียวและแดง เมื่อกี้อะไรมานะ อ๋อ เพราะว่าอยู่เห็นอะไรแวบๆมีสะพานอยู่3อัน ไป น่าจะพอนะ ถ้าแบบนี้ มีมอเตอร์เวย์อยู่ ถ้างั้นก็ ลงทางนี้ดีกว่า ทางนี้มันยังติดรถไฟ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ติดรถไฟเลย โอ้ นิดนึงแล้วกัน มีตรงไหนที่ฉันพลาดไปไหม ไม่มี สีแดงก็ราบรื่นดีนะ ติดรถไฟแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ ค่อนข้าง สบาย ซะที่ไหนล่ะ สีเขียวบ้านไม่พอได้ยังไงกันนะ รถยังเยอะเลย ทางด่วนก็ต่อให้ ไอ้ตรงนี้สิ ที่ไม่เห็นจำเป็นต่อการใช้งาน ไม่ทัน รถสีเขียวกลับบ้านไม่ทัน อย่างน้อยก็จบไปที่ 1,053 เป็นความสำเร็จของ ผมเอง ขอบคุณคนที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ